ครับ สวัสดีกันยามบ่ายนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ถ้ำน้ำเขาศิวะนะครับ ก็มาอยู่ใกล้ๆอำเภอคลองหาดนะครับ จังหวัดสระแก้วนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ ก็จะมีที่จอดรถนะฮะ แล้วก็จะมีพี่ๆน้องๆมากันก่อนนะครับ ไกด์ว่าทีมเราเป็นทีมสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็มากัน3คนนะครับ ก็ไกด์ไปเตรียมอุปกรณ์ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราให้เรา ฝากของนะครับที่ห้องไกด์ แล้วเดี๋ยวเดินไปกันครับ มันก็ระบายน้ำเร็ว ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะครับ ก็ไกด์บอกให้เดินตามทางไปนะฮะ ก็จะไปถึง หน้าถ้ำนะครับ นมัสการนะครับ ก็ ขอพรให้เรา ท่องเที่ยวอย่าง ปลอดภัยนะครับ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ก็ อันนี้ก็จะเป็นภาพข้างหน้านะครับ ว่ามีความลึก น้ำข้างในเป็นยังไงนะครับ ป้าย ผจญภัยเมืองบาดาลนะครับนี่ อันซีนเปิด 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะ ถ้ำน้ำเขาศิวะคลองไก่เถื่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงได้
1 ชั่วโมงเนาะ
ครั้งก็เกินครับ ครั้งก็ก่อนบางครั้งก็ ชั่วโมง
อยู่ที่
ระยะที่ว่าช่วงที่เราเดินนี่
อ๋อ จะใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ช้าหรือเร็วนี่ ก็เป็นชั่วโมงถึงครับบางครั้ง
ครับ
ครั้งก็เกิน
ไกด์เขามี
ไม่ครับอันนี้ไว้ใส่ของเราต้องลอยใช่ครับ
อ๋อในแบตเตอรี่
เดี๋ยวของอันไหนจะเปียกฝากไม่ได้ครับ ฝากไม่ได้กระเป๋าฝากไม่ได้ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ
แต่กระเป๋ามึงไม่ต้องเอามาโทรศัพท์มาได้
หรือพี่ อยู่ท้ายนะครับพี่อยู่หลังนะครับ
ได้ครับ
ผมให้ไฟของนี้นะครับ
ได้ได้พี่
เปิดตรงนี้นะครับ
โอเค ใส่เลยก็ได้ครับ
ครับ ถ้าผมถูก
มีที่แขวน
หมายถึงน้ำใช่ไหมครับ
ระวังหัวด้วย
ตอนนี้ก็
เขาเพิ่งออกไปด้วยพี่
อ๋อ
น้ำก็เลยไม่ค่อยใสใช่เขาเพิ่งออกในชุดเมื่อกี้เลยครับ
ปกติน้ำมันจะเยอะแบบนี้ไหมถ้าแบบไม่ใช่หน้า
อ๋อ
น้ำส่วนมากก็
ฝน
ระวังระวังข้างล่างระวังระวังลง
อยู่ระดับนี้ครับบางครั้งก็อาจจะต่ำอยู่ขนาดนี้
ทั้งปีเหรอ
แต่น้ำมีตลอดทั้งปีครับ
ดีนะมีรองเท้า
อ๋อ
ถ้าแล้งจะจัดน้ำจะไม่ระบายออกเท่านั้นเองครับน้ำจะขังอยู่ในนี้ แต่เราเดินไม่ของเหมือนเดิมนะครับ
เราต้องไปตามพี่เขาบอกไม่งั้นเราจะหลุด
อันนี้มันเป็นน้ำจากไหนมาครับ
น้ำข้างบนด้วยครับ
น้ำ
จากข้างบนด้วยตามร่องหินแล้วก็มาจาก
โอ้เย็นเย็น
ค้างคาว
ฝั่งนู้นด้วยครับ
ครับครับโหหนาว
อู้ลึกนะนี่หาว่าไป
ลึกอยู่แล้ว
ยังไม่ถึงช่วงลึก
ยังมีลึกอีกแล้วพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ถามเมื่อกี้เขาบอกมิดหัว
ใช่ครับ
โอ้โห
ฮะ
อย่างเย็นน่ะ
จริงไหมเนี่ย
ดีครับ
โอ้โห
แต่ชูชีพเราลอยอยู่แล้วครับ
ครับครับเย็นมาก
ชูชีพ โอเค
มันอย่าพูดว่าไม่ขาเราไม่ถึงดีกว่าถ้าพูดมันไม่เป็นน่ากลัวเกินเดี๋ยวพี่เดินมาแนวนี้นะครับพี่ด้านหลังใช่ระวังหินด้วย
อ๋อ
แนวเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวช่วงนี้เดินเข้าร่องหินร่องนี้นะครับ ร่องนี้
อันนี้เรายังไม่ถึงจุดให้ดูใช่ไหมคะ
แค่จะมี
แสดงว่าไกด์เดินบ่อยมากเดินจนจำได้อะ
รู้ทุกเรา
ใช่
หน้าที่มีหินด้านล่างนะไม่ค่อยก้าวครับ
พูดถึงเข้าถ้ำแนวนี้เลยยังไม่เคยนะพี่บอลนะ
พี่เขารู้ด้วยว่าตรงนี้นะมีหินนะ
เตะไปแล้วไงเตะไปแล้วไง
แบบนี้มีที่เดียวในประเทศใช่ไหม
น่าจะมีที่เดียวนะ
ที่ เพราะว่าจะมีที่ตังด้วยมั้งครับที่ตัง
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ แต่อันนั้น
อู้
ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ
โอ้โห
เพราะมีอีกที่หนึ่งแต่ต้องรอน้ำนะ
ตรงไหน
ขุนน้ำนางนอน
โอ้ไม่อันนั้นไม่เอาอะ
ผมว่าหน้านี้ไม่น่ารอแล้วครับหน้านี้มาแล้วครับ
พัทยาบีชไม่ต้องไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปติดหลายวันไม่ไหว
ระวังหินด้วยนะครับ
โหมาแล้ว
ระวัง
แค่เขาก็
หินทางซ้ายด้วยท็อปหินทางซ้าย
แต่ว่าคนน้อยใช่ไหมคะ หรือว่าน้อย
ไม่
คนน่าจะไม่ค่อยรู้
ใช่ครับมีส่วนนะครับแล้วก็เป็นบางช่วงเลยครับ
มองมัน
เนี่ยอันนี้จะมีหินที่ผมเดินเนี่ย ค่อยก้าวพี่
อืมตรงนั้นแหละตรงนี้
ระวังหินด้วยนะเกิดมันขึ้นมัน
ไม่ตอนเนี้ยนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นั่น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 
ค่ะ
เห็นแล้ว
ในความเป็นจริงเรามาเราไม่มีอะไรมากันน้ำเราเลยกระเป๋าเราต้องเอามาในความเป็นจริงเราไม่คิดว่ามันจะแบบนี้
ไม่ลืมมาเช้ารีบไงเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไร
อัน
หนูเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
นี้มายาวเลยใช่ไหมครับหรือว่ามาพักแถวนี้ครับ
ไม่ค่ะไปกลับค่ะ
เอามายาวครับ
ไปกลับอันนี้กลับเลยใช่ไหมครับ
กลับเลย
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะไปแวะอีกสักนิดนึง
ถ้ำอะไรนะถ้ำเพชรโพทอง
ถ้ำเพชร ได้แวะได้ครับแต่เขายังไม่ทำใหม่นะครับ
ไอ้ที่ว่าขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับไอ้ทางเดิน
ใช่ครับใช่เห็นเขาว่ามีปัญหากับป่าไม้พี่ระวังหัวด้านบนนะครับ
ครับครับ
ชอบระวัง
แต่เข้าไปดูได้ครับ
พี่บอลแบบอารมณ์แบบถ้ำชอบมาแต่ถ้ำเนาะ
พี่ว่ามันดี
ทำไมพิศวง
มันยังไม่ทำใหม่ยังไม่มันไม่มีคนดูแลครับแต่เขามีปัญหากันครับในช่วงนี้เดินกลางๆไว้นะครับ
อ๋อ ครับ
โอ้ย
ตอนนี้
โอ้ย
จะถึงบอกว่าให้ใส่ชูชีพไง
ใช่ต้องใส่อยู่แล้วครับ
เอออย่างนี้มันดีไว้
ไม่คิดว่า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ค่อยมันหน่อยอย่างนี้ค่อยมันหน่อย
เอออย่างนี้มา
อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ว่าจะลึกขนาดนี้
อย่างนี้ตื่นเต้นนะฮะ
เอออย่างนี้โอเค
ไปโค้งข้างหน้านี่ครับจะมีเชือกที่จับด้านซ้ายมือครับ
อ๋อต้องมีเชือก
ใช่ เดี๋ยวโทรศัพท์พี่ฝากไว้ได้นะครับ
อันนี้ถ่ายในน้ำได้ครับ
ใช่โอเคครับกันน้ำออก
มันกันน้ำแต่ว่า ชัวร์นะท็อปนะ
เอาไงเอจะเอาไหม
เดี๋ยว
เอาเลย
ไม่มันว่ายได้อยู่ไม่ใช่เหรอก็ก่อชูชีพไปได้ผมถ่ายได้
ใช่ใช่ แล้วก็จับเชือกแล้วสาวตามเชือกมาเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาสู่ช่วงน้ำลึกนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้
ไม่ฉายพี่ฝากไหมครับไม่ฉาย
พี่บอลหน่ะไหวเปล่า
พี่บอลฝากไหมไปฉายพี่อะ
อ่า
ครับผม
อุ้ย
นะเดี๋ยวเก็บหลักฐานไว้ให้เลย
มิดเลย
ไปโก
มิดอยู่
ตอนนี้GoPro เราลุยได้ครับ
เนี่ย GoPro ไอโฟนก็ลุยได้
นี่เอาจับไป
พร้อมนะครับ
ครับผม
ไปเลยค่ะพี่
ไปครับ
ไปลุย
พร้อมนะ
อุ้ย
เนี่ยมีเชือกนี่ครับ
เชือกอยู่ไหนเอาอยู่นี่ อุ้ยลึกจริง ไม่จบตา
ดึงเลยดึงเชือกมันจะได้ไหลเร็วๆ
ไม่ต้องจับหรอกจับห่วงยางพี่เขาดีกว่า
อย่ากดแรงนะของคว่ำหมดนะ
ใช่ครับเราจับประคองได้ห้ามกดแบบนี้ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ตอนนี้
หนูก็ลอยเอาแล้วตอนนี้
ระวังระวังนะครับ
ไม่
พี่บอก
พอดีซิ่งไปหน่อย
ตรงนี้สุดเชือกนะครับเราเดินเลาะริมมานะครับเดิน
ถึงแล้วตอนนี้ขาถึงแล้วครับพี่ขาถึงแล้ว
ช่วงนี้เรา ลอยตัว
ถึงแล้วขาถึงแล้ว
แล้วถ่ายเห็นเองไหม
เห็นเหรอวะ
ตอนนี้
เดินเลาะริมมานะครับ
ตอนนี้สุดเชือกแล้วนะ
พี่ท็อประวังเครื่องมันดับนะมันร้อน ไม่ต้องจับ
ไม่ได้ถ่ายตลอดถ่ายเป็นช่วง
ผมก็เป็นพนักงานที่อบตเขาเนี่ยนะครับ เรามาคุกคีอยู่ที่อะไรอยู่ จะมีลุงคนนึงนะครับ จากเกษียณแล้ว
นี้เราก็มาสู่ช่วงที่2นะครับช่วงตื้นนะฮะ
ข้างหน้าเราจะเป็นจุดถ่ายจุดนึงนะครับ
เราก็จะเป็น จุดลึกอีกจุดหนึ่งนะครับ
ถ่ายรูปข้างหน้า
เดี๋ยวเดินออกซ้ายนี่เดี๋ยวเดินตรงมา
ออกซ้าย
เดินตรงมาหาเชือกนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้จะมีหิน
หาเชือก
มันลึก
ตรงนู้นจะมีไม่ลึกครับจะมีหินเดี๋ยวผมส่องไฟให้
อ๋อนี่ไงมีน้ำ
เดินเข้ามาได้ครับหาเชือกระวังหินเท่านั้นเองครับ
หินหน่อย มีเสียงน้ำตีด้วย
เสียงน้ำอยู่ในนี่
ใช่ครับใช่น้ำ
มันตี
เนี่ยมันจะ
กระทบ
นี่ท็อปหินข้างหน้า
หิน อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
เห็นแล้ว
เนี่ยระวัง
พี่จะถ่าย3คนด้วย ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้นะครับ
เอาครับ
ให้เขาถ่ายให้ไหมพี่บอล
ไหนตรงไหนเนี่ยเหรอนี่ไง
ตรงนี้เขาถ่าย
เดี๋ยวพี่ก็จะ
ใช่
อันนี้มันลึกจริงพี่บอลลง
นี่ครับก็เป็นถ้ำเดี๋ยวเป็นถ้ำแบบนี้ฝั่งนึงเหมือนกันครับพูดง่ายๆแต่มันต้องมุดน้ำลงไปอย่างนี้ครับ
เออ จริงมันคนแบบเรามันก็ไม่ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
มันต้องมีถังอะเนาะ
ใช่
ถ้าไม่มี
เดี๋ยวเราถึงจุดนั้นแล้วผมจะบอก
เดี๋ยวพักโทรศัพท์ผมร้อน
ใช่เดี๋ยวผมพา
ได้ครับผมครับ
ไอหัวร้อนเนี่ยพี่บอล
จับเชือกเหมือนเดิมครับ จับเชือกเหมือนเดิมนะครับ
จับเชือกจับเชือก
เห็นพี่บอลเห็นควันไหม
ไหน
ควันบนหัวเอเนี่ยหัวร้อน
อ๋อว่ะหัวร้อนเนี่ยนี่
เออมันเป็นเหมือนแบบ
เป็นเหมือนละอองน้ำครับ
โอ้เป็นละออง
มันร้อนเย็นเนาะเจอกัน
ช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เราก็มาดู
พี่ระวังหัวด้วยนะครับ เดี๋ยวเบี่ยงออกมาทางนี้ครับ
นะครับน้ำตกนะครับหินงอกหินย้อย
ดีนะเราเต้นบัลเล่ต์ได้เนี่ย
อันนี้ลงอันนี้มุดหัวลง
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับ
<laughs> ก้มหัวลงหน่อยนะ
จะบอกว่าข้างล่างไม่ถึง
พี่รอบระวัง
ข้างล่างไม่ถึงแล้ว
บางคนก็มาแนวนี้ก็ได้
อ๋อ
มาแบบนั้นก็ได้
ทีนี้ ตอนนี้ไปท่ากบแล้ว
ยืนได้ตรงนี้ยืนได้
โอ้ตรงนี้อันตราย
พี่เข้ามา
พี่รอบระวัง
พี่เข้ามา ยืนได้ตรงนี้
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอเค
หลายแบบ
มันจะมีเยอะอีก
มีครับแต่ข้างหน้า
แต่พวกนี้เป็นเส้นหมดเลยเนาะเป็นเส้นอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ มือจับแล้วขาเขี่ย
ฝั่งขวามือ
จะได้บอกด้านหลังด้วยครับ
ฝั่งขวามือมีหินนะจ๊ะ ถ้าพูดถึงแล้วก็เอาเรือเข้ามาได้อยู่นะ ถ้าจะเอาเรือคุณจะเป็นหินมันก็ชนหมด
มีเนี่ยนะ
ไม่เชื่อ ก้มหน่อยนะคะ ทุกคน
เออว่ะไม่ถึงพื้นเลยฮะ
ก้มก้มมันนั้นก็ออกทางขวา
ไม่
ก็ได้
ก้มอีกพี่
หรือซ้าย
เกือบ
ตอนนี้เราจะเป็นนักประดาน้ำแล้วนะครับ
ระวังหัวด้วยนะพี่
ระวังหัวเด้อ
น้ำเข้าจมูก
มาถึงจุดนี้นะครับ พี่มีกล้อง GoPro หรือพี่มีกล้องเนี่ย
ตอนนี้หินงอกหินย้อยรูปฟันนะครับ
ค่ะฝั่งขวาเราไปฝั่งขวาค่ะ
ฟันผุไหมเนี่ย เราไปกันต่อนะครับ
หน้าหันข้างนะครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
หันอย่างนี้นะครับนี่ครับ
จะมีจมูกเนาะ
ใช่มีสันจมูก
นี่สันจมูก
มีความเชื่อเหมือนหน้าพระศิวะนะครับ
เออเหมือน
ครับผมถ่ายรูปได้ เข้าไปถ่ายก็ได้นะครับ
เออตรงนี้ก็เหมือนฟันเลย เนาะรูปฟันรีบฟัน ตอนนี้เราก็ผ่านหน้าพระศิวะมาแล้วนะครับก็เราจะเดินไป ดื่มน้ำมนต์กันนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเสาหลักของถ้ำนะครับ
เสาหลักของถ้ำนะครับ
ใช่แล้วก็ด้านเนี่ยที่มาถึงจุดนี้เนี่ยด้านซ้ายพี่นะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหาดทรายแก้วนะครับ
โอ้ยความ
ระวังนะครับ ลืมบอก
ไม่มันมีหินไง
ที่เขากำลังอันนี้อยู่บรรยายอยู่
อันนี้ เออหวานว่ามันเป็นน้ำเลยหาดทรายแก้วจริงอ่ะ
มันต้องเอาไฟส่องมันถึงจะเห็นเกล็ด
ใช่ใช่สวยนะเป็นเกล็ดเลย เห็นไหมมีพระพุทธ
อารมณ์เหมือนหินศิวลึงไงที่เราไปปราสาทอันนั้นน่ะสะดุ
มีผ้าด้วย
ต๊อกทมอะไรนะ
ปราสาทใช่ไหมครับปราสาทที่
สด็อก
สะดอกต๊อกทมเลย
ใช่
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเราจะถ่ายจุดนี้ก่อน
อ๋อได้ได้ได้ อันนี้ก็เป็นม่านน้ำนะครับเราจะเดินกันต่อไปนะครับ
พี่ลองจับดู จับดู
โอ้หินอยู่ฝั่งซ้ายเด้อหินก้อนใหญ่
ใช่ใช่ตรงพี่บอกใช่ท่าหินเดินมาแนวนี้ก็ได้
ฝั่งซ้าย
เอต้องมาซ้ายอ่ะ
โอ้
ตรงเนี้ยมีแต่นิ้วโผล่เนี่ย
มีท็อปมีทางขวา
ระวังหินข้างหน้าด้วยฝั่งซ้ายก็ฝั่งขวาเขามีทั้งซ้ายมีทั้งขวา
หินน่าจะโผล่เลย
เนี่ยกลางๆช่วงนี้กลางๆจะลอยตัวหน่อยนะครับ
เจอละเนี่ย
จะลึกเหรอ
มันไม่ถึงกับลึกเท่าไหร่ครับ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เกาะขนาดมาฝั่งนี้ก็ได้เกาะซ้ายมาก็ได้
อ๋อ
โอ้ ถ้าแบบทริปเยอะๆถ้ามาหลายคนนี่ดูแลยากเหมือนกันโอ้ยลอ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 ย
ใช่ครับ
มันเพราะมันต้องพัก
แค่กรุ๊ปนึงสมมติกรุ๊ปนึงเข้ามารถตู้นึงอย่างเงี้ย
ก็ยากแล้วใช่ไหมครับ
ก็เอาเข้าแค่กรุ๊ปนั้นแล้วครับไม่พ้นไม่เกินครับ
อ๋อ
อันนี้จริงเขาก็ไม่อยากรวมด้วยครับใช่เขาอยากเข้าเหมือนแค่กลุ่มๆเขาเนี่ยครับ
โอ้ลึกแล้วตรงนี้ โอ้
บางทีเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ได้เนาะเพราะหนึ่งคนต่อหนึ่งกรุ๊ป
ย ลึก
ถ้าเยอะกว่านั้นก็ต้องแบ่งครับต้องแบ่งของ
แบ่งแบ่งเข้า
ใช่ ใช่ครับ
ท็อปลึกเลยเด้อท็อป
ลึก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 ตรงเนี้ยลึกแล้ว
ขา
ลอยเลย
สุดละสุดปลายละ ตอนนี้ไปแล้วครับเป็ดมาแล้วครับเป็
ก็
ดมาแล้ว เป็ดไม่เป็ดก็หมาตอนเนี้ย
ได้สองท่า
เออ
เราจะไปเราไม่เป็นเป็ดเราไม่เป็นหมาเราเป็นหงส์
เดี๋ยวจุดนี้เราต้องไปยืนดูฝั่งนู้นนะครับ
อุ้ยอันนี้มันเหมือนเปลือกหอย
ข้างบนสีขาวคืออะไรวะ
ไม่ใช่มันเหมือนเห็ดหลินจืออะ
ไม่
แบบโยก
อันนี้มองว่าเหมือน คล้ายๆเจ้าแม่กวนอิมอะ
ใช่ครับ
สีขาวๆข้างบนนะครับ เนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูได้
น้ำหยดงวงช้างนะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ เจ็บไหม
ลองดูได้ครับ
เออว่ะ
หัวเขาจะลงมาถึงแนวอากาศกองกลางนะครับ
เนี่ยสะอาดแน่
ใช่หัวเขาจะลงถึงแนวอากาศกอง
เฮ้ยเฮ้ย ไฟไฟไฟ
ไฟฉาย
ไฟ
ไฟฉายตัวเองอะ
ลองดู ผมหัวก็ได้ครับ เดี๋ยวจุดนี้ที่เอาน้ำไปทำน้ำมนต์นะครับจุดนี้ด้วยครับใช่ตรงนี้เลย
อ๋
โอ้ยทำไม
ครับ
อ
เราไม่เอาขวดมา
ใช่ครับ
เราไม่ได้เอาขวดมาเลยนะนี่
ไม่รู้ไงไม่รู้
ไม่ได้เอาน้ำกลับ
แต่รู้ว่าเขามีตอนนี้
อืม ไม่ได้เอาน้ำกลับ
บางคนที่เขามาบ่อยเขามาแก้บนเขาก็มาแต่มาเขามาที่จุดนี้แหละครับ ใช่มาแล้วเอาน้ำกลับอย่างนี้ครับ
เออวันหลัง
เราไม่เอาขวดมา
เดี๋ยวเราทำทริปใหม่
ถ่ายรูปได้ครับถ่าย
ลึกแล้ว ลึกแล้ว
ตอนนี้เราผ่านน้ำตกงวงช้างนะครับ ก็จะเดินกันต่อไปนะครับ
อันนี้คือ
เดี๋ยวผมส่งไฟให้ครับ พี่จับเลยจะเป็นเหมือนลายไม้ครับเนี่ยครับ
เออเหมือนลายไม้จริง
เนี่ย
เนาะเนี่ยลายไม้เลย
ใช่
เนี่ย
ที่เขาบอกว่าไม้กลายเป็นหิน อารมณ์เดียวกัน
เออประมาณนั้นก็เป็นได้
ใช่อาจจะเป็นหน้า เดี๋ยวช่วงนี้ชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายเราจะเดินขึ้นโขดหินหน่อยนึงนะครับจับมือผมไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ ชิดจนเตะแล้วครับตอนนี้
จะเดินขึ้นอีกนะครับ
หินจะเยอะหน่อยนะฝั่งซ้าย
ชิดซ้ายไว้นะครับ ไฟไม่ส่องให้นะครับ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนรอยนิ้วเท้าด้านขวาครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
คือหันเท้าไปทางนู้นไปทางหน้าเนาะ
นี่ครับจุดไฟ
อันนี้คือรอยเท้า
นี่อันนี้เป็นนิ้วโป้งนะครับ ที่มองเห็นครับ
เห็นอยู่แต่หนูมองไงมันเป็นรูปเท้า
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่ไงก็นั่นแหละเออเนี่ยเห็นไหมที่มันมีหินงอกๆมันนิ้วโป้งไง
ที่เห็นไหมครับ
เห็นครับเห็น
แล้วพระพุทธบาท
นั่นไง
ใช่ครับนี่ครับ
นู่นไงตรงกลางเลย
นี่ครับ
ยาวมา เราต้องไปยืนตรงนั้น
เขามาต้องอ้อมมาทางนี้เขาอ้อมมานี้
พี่กล้องอยู่ข้างล่างนะครับ จะได้เห็นหินด้วย ใช่ครับใช่ครับนะครับ
โหเนาะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะ
เอาเรามาเก็บงานไง
กะจะไม่ให้พักเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เรา Onedaytrip เนาะ อ๋อนี่ก็เป็น
อันนี้จะ adventure ของแท้
แกจัดทริปมากับที่ทำงานไม่มากับเรา
ระวังระวังหิน
ระวังพี่ท็อป
ชิดชิดชิดข้างหลัง
ไอเดินกลางๆนะครับ
แบตกล้องพี่บอล
มันเหลือ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เลยได้อยู่
ระวัง ไม่อยู่
ชิดนี่นะครับ ชิดซ้ายครับ
ครับผม
ชิดซ้ายเสร็จแล้วก็ขวานี่นะครับ
ระวังหินด้วยเอทางนี้
ตรงนี้ค่อยๆก้าวนะครับตรงนี้ใช่ตรงนี้ค่อยๆก้าว
ระวังหินฝั่งซ้ายเหรอ ฝั่งขวา
ค่อยๆก้าวด้านนี้หินจะสูงกว่าครับ
อ๋อใช่ใช่สายหินสูง
เอามือจับนี่ดูฝั่งนี้จะสูงกว่าครับ
ตรงเนี้ย พี่ท็อประวังฝั่งซ้าย
ฝั่งนี้จะสูงกว่าเราชิดฝั่งนี้
อ๋อ เออว่ะ
หินเยอะ
ระวังเด้อบุ๊บลงไปหน่อยนึงนะ
ชิดฝั่งนี้ครับ
อ่าที่
พื้นที่แบบเจ็บเองว่ะ
พี่ท็อประวังมันหินเยอะเป็นกระตุกกระปัก
เออ ตอนนี้เราก็ขึ้นน้ำตกมาแล้วนะครับแล้วก็ ค่อยๆเดินไปนะฮะ
ระวังหิน
วันนี้ก็ต้องระวังหินเป็นพิเศษนะครับ
เดินไปนี่ครับพี่
ฝั่งซ้ายเดินเข้าฝั่งซ้าย เข้าคืน มันจะมีหินฝั่งซ้าย
พอมาถึงจุดนี้ก็ชิดขวาลงมานี่นะครับ
ชิดขวา
ชิดขวาตรงนี้จับมองเห็นได้ครับ
โอ้โห ผู้สูงอายุไม่ควรมาจริงๆ
มันต้องคนเดินปกติอ่ะ
ต้องพร้อมเข้าจริงๆครับต้องคนพร้อมด้วย ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ครับ ตรงขาผม แต่เราดูจับ
ระวังระวังหินด้านซ้าย
ตรงนี้แล้วไม่จับ จะมีร่องในตรงนี้ครับ
แรกเอาดูได้
ที่ของผมครับ
ครับ อ๋อนี่
ระวังนะระวัง
อืม
อันนี้หินแหลม
อืม
เป็นแหลม
เนี่ยตรงนี้มีปลาเต็มเลย
จะมีปลาน้อยปลาพวง
ปลาน้อย
ไม่ใช่ปลาพวงนะ
ใช่อันนี้สุดแล้วนะครับพี่ครับ
ปลาพวง
อ๋อ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแต่ตรงนี้มาถึงจุดนี้ใครจะไหว้มาแตะขอพรได้นะครับ
คืออะไร
ขอพรที่ตรงไหนครับ
ไปแตะผนังแล้วก็ขอพรได้
ขอพร
หรือว่าบางคนก็ยืนขอพรอยู่นี่นะครับ ใช่แต่ตรงนี้ยืนถ่ายรูปได้ตรงนี้จะ2-3 เมตรนะครับ
แต่มันขอพร
โอ้โห
ช่วงนี้เนี่ยพี่เห็นไฟผมครับจะเป็นอุโมงค์ใต้น้ำ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวใครอยากไปเดี๋ยวผมพาไปครับ
ไปแตะข้างล่างนะ
ไม่ ไปเอามือจับปากอุโมงค์แล้วก็ขาแหย่ดูครับ
อ๋อ
ปากอุโมงค์ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับเนี่ยแต่ตรงนี้ลึกครับเนี่ยครับ
ใช่ใช่แสดงว่าตั้งแต่เหมือนผนังตัวนี้ก็ลึกแล้ว
แต่ตรงนี้ถ่ายรูปได้ครับตรงที่พี่ผู้หญิง ไปอีกครับถึงสุดท้ายนะครับ
นู้นน่ะสุดกำแพงอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ควร
แต่ที่จริงบางคนเขาไม่อยากไปเขายืนขอพรตรงนี้ก็ได้ครับ
มันก็ถึงพื้นอยู่นะแต่ว่ามันก็
มันจะลงไปเรื่อยไงมันจะลงเรื่อยไปเรื่อย
ใช่ครับจะลงไปเรื่อยๆใช่ครับ
สายไฟที่อยู่
หน้าพี่ผู้หญิงด้านขวาครับ
ตอนนี้เราจะมาขอพรนะครับ
ใช่จับ
ก็ตรงนี้จะเป็นจุดลึกแล้วจะเป็นอุโมงค์น้ำนะครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ครับตรงหน้าพี่ครับ
ตรงไหนคะพี่
ตรงนี้นะ
นี่เหรอ
เนี่ยตรงไฟผมเนี่ยตรงนี้ครับนี่ ใช่ตรงไหนพี่อยู่ไหนใช่ครับยังมีป่าอุโมงค์อยู่ข้างบนนะครับ
ปาก
อ๋
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อุโมงค์
อนี่ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแค่น้ำตกไปแต่นี่ตรงนี้ครับ
ตอนนี้เราจะมาปากอุโมงค์นะครับที่ยังไม่ได้มีการสำรวจนะครับ
ดูครับตรงนี้ลึกครับ นี่พี่ เอามือจับนี่
อ๋อมันมีสองรู
อันนี้ไม่ใช่ครับนี่
เดี๋ยวเราจะเอามือไปจับนะครับ
ใช่เอามือจับข้างล่างเลยครับ จับแล้วขาแหย่ลงดูครับ
อ๋อมันตกใจหมด
ใช่ ไม่ต้องกลัวน้ำดูดน้ำมาตรงนี้ด้วยครับใช่เอาขาแหย่ดูนะพี่ผู้ชายลองดูครับ
อุ้ยมือใคร
มันมีรูใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอุโมงค์ลงไปครับ
มันมีรูมีรู นี่ไงมันมีรูแล้วมันเป็นแบบนะบึ้มเข้าไปเลยแต่กล้องไม่เห็น
แต่มันไม่ดูดเข้าไปถ้าดูดเข้าไป
ไม่ดูดไม่ดูดครับ
ถ้าดูดเข้าไปก็บันเทิงไง
ใช่ครับน้ำมาตรงนี้ด้วยครับที่ออกมาตรงนี้ด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
ให้พี่ผู้ชายเข้ามาลองจับ
ท็อปไป
เนี่ยแล้วก็แตะผนังแล้วก็ขอพร
มาถึงแล้วขอพรแล้ว เลข โอ้เป็นอุโมงค์เข้าไปเลยเนาะ
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นปากที่ว่าพี่จับตรงนั้นนะครับ เป็นปากอุโมงค์
อืม
ทำไมมันไหลไปหาตลอดเลยวะ
มันอยู่
เดี๋ยวเออโทษโทษ
ตรงนี้ครับ จะเป็นอุโมงค์ลงไปตรงนี้ครับ
พี่เคยมุดลงไปไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย
เขาต้องเป็นนักประดาน้ำดิ
ใช่ครับ
อืมต้องเป็นแนวสักตั้ง
ตัวผมเองอยู่นี่ก็ได้แค่ฟังเขาแหละครับ
อืม
แต่ตอนเข้ามาสำรวจผมยังไม่ได้ประจำอยู่ที่นี่เลยครับ
อ๋อ
ขอพรยังพี่ท็อปอ่ะ
ใช่แต่
กำลังขออยู่
ไปจับปากถ้ำแล้วก็ขอพร อันนี้เขามีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับความเชื่อ
เป็นจุดขอพร
ใช่จุดนี้นะครับที่ว่าอันนี้ความเชื่อ ที่ว่าเห็น
ที่ตรงนี้เขา
ตัว สีแดงๆเป็นตัวยาวนะครับ
มีลูกแก้ว
ตัวพญานาคเหรอ
เสียงก่อน
ใช่เขาเวียนว่ายอยู่แถวนี้ครับบริเวณนี้ครับ
เออเฮ้ยท็อปมีลูกแก้วด้วยอ่ะ
เขาเอามีลูกแก้วมาใส่
ใช่ครับ
เข้าดินเหนียวมาใส่
ข้างล่างพี่ก็มีครับแต่ลูกขนาดนี้ครับ
อืม
อันนั้นลูกนิมิตหรือเปล่า
ข้างล่าง ไม่ลูกแก้วเขามาบวงสรวงเขาก็มาโยนอยู่ตรงนี้กันนะครับ
อ๋อ
มาโยนแล้วก็อธิษฐานกันครับ
อ๋อตอนนี้ขาหนีบขาเตะกันแล้ว
น่าจะมาชุดนู้นแล้วครับ
แต่เราได้เวลาบันเทิงแล้ว
อ่า หวังว่าจะไม่มีอะไรดึงขาแล้วนะ
มาคนเดียวจะหามา
ไม่ตอนแรกว่าจะมาคนเดียวแต่มากับไกด์ไง
ตั้งแต่หนึ่งคนผมก็พาเข้าแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถึง